ครับผมชื่อเด็กชายธนกฤต วรรณครับ อยู่ม.2/3 เลขที่8ครับ วันนี้จะมานำเสนอ กบเหลาดินสออัตโนมัติครับ อุปกรณ์ก็มีกบเหลาดินสอ ฝา แล้วก็แบตเตอรี่9โวลต์ แล้วก็ขั้วแบตเตอรี่ แล้วก็มอเตอร์ครับ ใช้เหลาดินสอก็ได้เหลาสีก็ได้ครับจะสาธิตให้ดูครับ
ชื่อเด็กหญิงขวัญจิรา โฉมตระการ ม.2/3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอริยวรรณ์ ศิริกุลนิธิกรม.2/3 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมา present
สิ่งประดิษฐ์
กบเหลาดินสอค่ะ ก็วิธีการใช้นะคะ
แล้วก็ให้เอาขั้วสีดำต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ขั้วสีแดงต่อตรงนี้ค่ะ
แล้วตรงนี้มันก็จะหมุนค่ะ
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบนะคะมี
อันนี้จะเป็นมอเตอร์ค่ะ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ค่ะ
9 โวลต์นะคะ อันนี้จะเป็นขั้วต่อแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็กบเหลา
เป็นกบเหลาดินสอค่ะ แล้วก็ฝาขวดน้ำค่ะ
ขั้วฝา
เราลองเอาดินสอมาเหลาให้ครูดูไหม เวลาสาธิต เดี๋ยวครูหยิบให้
เหลาเป็นไฟได้
เราได้ลองยัง
เอาแล้วค่ะแต่ว่ามันเหลาไม่ออก
เป็นสาธิตเบื้องต้น
อาจารย์มันจะฟังไหมคะ
สมาชิกมี2คนนอกนั้นไม่ขึ้นมา โอเคแล้วมันจะเข้าไหมเนี่ย ก็คือเป็นต้นแบบอันหนึ่งที่เราบอกครูเขียนใน แบบร่างมาว่าขี้เกียจเหลา
พี่เก่งเหรอ
ของครูหักแล้วก็เลยใส่มอเตอร์ไปให้ที่เหลามันหมุนเองอัตโนมัติ อนาคตอาจจะจำลองให้มัน เข้ามากกว่านี้
ค่ะอาจารย์
โอเคค่ะ
มันออกมาหน่อยหนึ่งเนี่ยเห็นเลยเนี่ย เกือบหรือว่าดินสอครูแหลมอยู่แล้วเราเอาดินสอทื่อมา โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ